สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ ก็จะได้มาพูดคุยเรื่องของการผลิตและการปลูกยางพารานะครับ คลิปแรกเนี่ยนะฮะผมก็จะคุยเรื่องของปัญหาและอุปสรรคของยางพาราครับผม วันนี้เนี่ยจะคุยเรื่องของ อุปสรรคก่อนนะครับ ปัญหาเดี๋ยวผมก็จะ คุยกัน ในคลิปต่อไปหรือในช่วงตอนต่อไปครับผม ปัญหาหลักเลยครับ ปัญหาแรกเลยก็คือเรื่องของดินฟ้าอากาศครับพี่น้องครับ ดินฟ้าอากาศเนี่ยนะฮะก็ทำให้เกิดอุปสรรคในเรื่องของการ ผลิตยางพาราหรือกรีดยางพารานะครับ วันนี้ครับมาดูนะครับ นี่คืออุปสรรคครับ เนื่องจากมีฝนตกกันนะครับ ฝนตกวันนี้ก็ตกปรอยๆนะครับ และเกษตรกรก็ได้มีการกรีดยางเสร็จนะครับ ก็ยังไม่ทัน ให้น้ำกรดนะครับ ก็ฝนตกลงมาดูสิครับ ที่ว่าตรงนี้นะฮะไม่ใช่เป็นยางพารานะครับ เป็นน้ำครับ น้ำนะ ที่ยางพาราที่มันกรีดมาเมื่อคืนนะฮะยังไม่ทัน ใส่กรดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ ก็เป็นน้ำไปเลยนะครับ เป็นน้ำผสมแล้วจะไม่แข็งแล้วครับผม อันนี้คืออุปสรรค หลักเลยครับสำหรับเกษตรกรลองดูครับ เสียดายไหมครับ เสียดายก็คือ1เสียแรงไปละ นะครับ2เสียเวลาไปละ3เสียหน้ายางฟรีๆเลยครับผม นะครับแทนที่เราจะได้น้ำยาง ก็ไม่ได้นี่ครับ อันนี้คืออุปสรรคข้อแรกเลยครับ อุปสรรคในข้อต่อไปก็คือในเรื่องของ อากาศแล้งฮะแล้งจัด ถ้าแล้งจัดๆนี่นะฮะยางก็จะไม่ไหล นะครับ น้ำยางกรีดเท่าไหร่ก็จะไม่ไหล ก็สืบเนื่องจากว่ายางจะต้อง ใช้น้ำนะฮะในการนำ สารอาหารจากดินนะครับ เพื่อ ไปปรุงอาหารที่ใบแล้วก็ส่ง ยางนะครับ ซึ่งก็เขาเรียกว่าจาก สารอาหารขึ้นไปถึงใบเสร็จก็ปรุงนะครับ ปรุงแล้วก็มันจะเป็นแป้งแป้งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับ แต่ ยังไม่ทันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วฮะเป็นแป้งมาพวกเราก็ โดย มนุษย์นะฮะ ก็ได้คิดค้นแล้วก็กรีดออกมาก่อนนะครับผม อันนี้คืออุปสรรคข้อที่2ครับ ส่วนเรื่องหนาวครับ เรื่องหนาวเนี่ย เรื่องยาง ไม่มีปัญหาไม่เป็นอุปสรรคนะครับนะฮะ ครับดังนั้นเนี่ยถ้าหนาวเท่าใด ยางก็จะ ออกน้ำเยอะเท่านั้นนะครับ แต่คุณภาพยาง สู้หน้าฝนไม่ได้ครับนะครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ลมครับ คือบางครั้งเนี่ยฮะ บางสวนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดลมมาแรงๆนะครับพายุมานะครับก็ทำให้ ต้นหักโค่นนะฮะบางต้นหักกลางท่อนหรือบางต้นอาจจะ ถอนรากถอนโคลนไปเลยนะครับถ้าถูกลมเยอะๆอันนี้คืออุปสรรคของเกษตรกรเลยครับผม ก็มีอยู่ 2-3 อย่างนี่นะครับ ส่วนปัญหาครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของปัญหาของการผลิตยางนะครับ การกรีดยางก็คือ หนึ่งก็คือตัวผู้กรีดครับเป็นปัญหาแน่ๆถ้าเกิดเกษตรกรผู้ใดที่ไม่กรีดเองนะครับก็จะจ้างคนอื่นครับซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือคนตกงานคนพม่า คนลาวนะครับหรือคน อาคาที่มาจากบนดอยนะครับ ทำให้ บางคนก็มีฝีมือ บางคนก็ไม่มีฝีมือครับถ้าไม่มีฝีมือครับ ถ้ากรีดยางแล้วและทำให้ต้นยางเกิดความเสียหายได้นะครับเขาเรียกว่ากรีดยางลึกเกินไปทำให้ถึง กระดูกหรือถึงแกนมันนะครับก็ทำให้ ในอนาคตอาจจะทำให้ต้นยางต้นนั้นนะฮะเขาเรียกว่าตายนึ่ง ซึ่งก็บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยเรื่องของการตายนึ่งเดี๋ยวผมคลิปดีๆว่างๆผมจะมาอธิบายในเรื่องของการตายนึ่งนะครับ และอีกอย่างนึงก็คือถ้าเกิดว่า เราจ้างคนไม่มีความซื่อสัตย์ครับผมคิดดูครับสวนเนี้ยมีใครบ้างไม่มีเลยครับมีคนกรีดคนเดียวเท่านั้นนะครับเวลากรีดเสร็จนะครับ <laughs> ถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์จริงๆนะครับเขาก็เอาเก็บยางของเราไปขายนะครับ นี่ก็ สูญเสียไปเลยนะครับสูญเสียไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือปัญหานะครับ ปัญหาข้อที่2ก็คือปัญหาเรื่องของว่ากรีดแล้วเนี่ย ยางฤดูไหนก็แล้วแต่ครับ น้ำยางจะไม่ออกครับ น้ำยางจะไม่ออกก็สาเหตุเกิดจากว่าการดูแลนะครับการใส่ปุ๋ย นะของเกษตรกรนั้นนะฮะอาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกสูตรนะครับแล้วก็ใส่มั่วๆใส่ไม่มี เวลาหรือใส่แล้วเนี่ยใส่มากเกินก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับพอใส่ไปแล้วเนี่ยบางครั้งก็แค่15วันฝนตกมาหรือใส่วันนี้เช้ามาฝนตกเย็นมาฝนตกนะครับซึ่งก็เป็นภูเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ น้ำยางก็ จะไม่รับต้นยางจะไม่ได้รับ สารอาหารจากปุ๋ยเลยนะครับผมอันนี้ คือปัญหาหลักของเกษตรกรนะครับแล้วว่างๆนะครับผมจะมาคุยว่าการใส่ปุ๋ยยางพาราเนี่ยควรจะเป็นปุ๋ยสูตรไหนอย่างไรยางต้องการอะไรบ้างนะครับ ปัญหาต่อไปครับปัญหาเรื่องของยางเขาเรียกว่ายาง ยางตายนึ่งครับ ยางตายนึ่ง ก็หมายความว่า ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะครับ หมายความว่าเรากรีดแล้วเนี่ยครับ เช่น บางคนอาจจะกรีดไม่ถูกเวลากรีดบ่อยเกินนะครับ แล้ว ทำให้ต้นยางนะฮะเกิดการช็อกปั๊บมันก็จะ เขาเรียกว่าต่อต้านเลยครับ ยางจะไม่ไหลเลยครับ ยางจะไม่ไหลต้นนั้นถึงแม้จะดูต้นสวยๆก็ตามนะครับ ก็จะไม่ไหล นะครับ ก็จะไม่ไหล น้ำยางจะไม่ไหลเลยเขาเรียกว่าตายนึ่ง เพราะว่าหนึ่งก็คือ สาเหตุที่ตายนึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะคุยคลิปต่อไปนะครับผมอันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าการกรีดยางของสวนนี้เนี่ยนะฮะ บางที่ก็สวยงามนะบางต้นก็สวยงาม บางต้นก็ ไม่สวยงามนะครับ และอาจจะเกิดการตายนึ่งได้นะครับผม หนึ่งก็คือคนกรีดเนี่ยฮะกรีดไม่เป็นเวลาเพราะยางนี่เขาจะรู้ครับ ว่ากรีดเวลากรีดคือตี 5ถ้าสวนนี้เกิดตี 5ก็มากรีดมันก็จะรู้ละ บางคนมาตี 5มา6 โมงเช้าก็มา7 โมง8 โมงเที่ยงบางคน นะฮะกรีดไม่มีเวลาเลยครับผม ก็จะทำให้ยางเนี่ยช็อก และตายนึ่งได้นะครับ แล้วมันก็จะ ลงโทษ สำหรับเจ้าของสวนนะครับ เนี่ยคือนี่คือ ปัญหาครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ทั้งอุปสรรคและปัญหานะครับ อุปสรรคเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้ครับ นะฮะเราแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย เราจะมาคุยเรื่องของ การแก้ไขเรื่องของปัญหานะครับ รายละเอียดเนี่ยเราก็จะคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าการแก้ไขปัญหาการยางพารา หนึ่งยางพาราไม่ไหลสองยางพาราตายนึ่ง นะครับ แล้วก็มันจะแก้ไขยังไงอะไรบ้างการใส่ปุ๋ยใส่ยังไงเห็นไหมครับ ดูต้นนี้ครับพี่น้องครับ นะครับเขาเรียกว่าการกรีดยางนะครับ ลึกเกินไปครับถ้าลึกเกินไปนะฮะทำให้ ถึงแกน นะครับถึงกระดูกนะครับ ซึ่งภาษาเขาบอกว่าถึงกระดูกถึงกระดูกเนี่ยแหละฮะ แล้วการที่จะให้ยางมันมาสมานก็ใช้เวลานานครับ หรือถ้าเกิดกรีดต่อๆไปลึกๆยาวๆนานๆขึ้นมานะฮะไอ้ตรงนี้อาจจะทำให้ เขาเรียกว่ามันสมานไม่สมานนะฮะและมากๆเข้ายางก็จะช็อกเลยนะครับจะ ไม่ออกเลยนะไม่ออกน้ำเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยวันนี้ ก็จะคุยคร่าวๆในเรื่องของอุปสรรค และปัญหานะฮะเพื่อจะให้ท่าน ผู้ชมได้รับทราบนะครับ และคลิปต่อๆไปนั้นนะครับ ผมก็จะคุยเรื่องของ ปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ย นะครับ เรื่องของยางตายนึ่ง เรื่องของยางน้ำไม่ไหลใส่ยังไง หรือวิธีการใส่ปุ๋ยทำไงให้มันถูกต้อง นะฮะแล้วก็ ทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็จะคุยกันในคลิปต่อๆไปครับ ถ้าเกิดได้เห็นว่า เอามาดูยางต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดู ฝนตกมาเห็นไหมฮะน้ำยางหยดลงไปข้างล่าง นะครับ ที่เป็นหยดหยดตรงนี้นะไม่ใช่น้ำยางนะครับ เป็นฝนครับฝนที่มันไหลจาก มาจากลำต้นนะครับผมเนี่ยจากลำต้น แล้วก็ไหลมานะครับไหลมาแล้วก็ลงร่องตรงนี้ ก็ทำให้ยาง ล้นออกไปนะครับล้นออกไปเสียหายมากเลยครับผมนี่คืออุปสรรคกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับ หากว่าเห็นว่าการปลูกยางพาราจะได้ประโยชน์และก็จะ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับลุงหนวดเกษตรออนไลน์ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ